สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับต้นไม้ปลูกง่ายอีกชนิดหนึ่งนะครับ นั่นก็คือบันไดเศรษฐีนะครับ ต้นนี้นี่ ก็ ปลูกง่ายมากนะครับ วิธีการก็คือไป ตัดกิ่ง มานะครับ แล้วก็เอามา ชำไว้ในดิน สักพักหนึ่งก็ รากก็จะงอกออกมานะครับ แล้วก็ จะมี กิ่งเขาออกมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้อาจต้องต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ กว่าเขาจะโตได้ แต่ว่าโตขึ้นมาแล้วก็ ที่ผมเห็น ขึ้นมาเต็มกระถางนี่ ก็จะสวยงามมากเลยนะครับ ก็เป็นไม้มงคล อีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่ปลูกไม่ยาก อันนี้ผมเอามา ปักชำไว้แล้วนะครับ สักพักหนึ่งเขาก็จะงอกรากนะครับ แล้วก็จะ เติบโตต่อไปใช้ดินธรรมดานะครับต้นต้นไม้พวกนี้นะ ใครสนใจก็ลองดูนะครับง่ายๆ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ